สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิไปทำการแสดงนะครับ กับเช้า วันที่18ครับ สิไปทำการแสดงอยู่ที่ ภาคเช้าอยู่กาฬสินธุ์ครับ ภาคบ่ายอยู่บรบือ นี่ครับกับรถแห่ครับ เช้ากาฬสินธุ์บ่ายบรบือ คิดเบิ่งว่าสิแล่นทันบ่ทันนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ บรรยากาศตอนเช้าๆเลย เดี๋ยวเราสิเดินทางกันนะครับ ไปบรบือกันนะครับ เออ ไปกาฬสินธุ์ยามมื้อเช้า ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ครับบรรยากาศก่อนสิออกจากบ้านครับ แม่นเขาล็อกติอ้าย
ว่าเนี่ย
เชื่อม ผ่านเครื่องปั่นไฟ แต่ว่าชีแห้งหลายมันกระโดด สตาร์ทนิวเอ็กสตาร์ทปาเจโร่ความเด้อ
เออ ไม่บอก โอ้แม่งเดียวไป
จัดไฟ
ของแก่เลย
เอาเชื่อม
ไม่ยังเลย เกี่ยวกัน ลูกพี่เดียว
เอาเต็มถังเลยครับ
โอ้ โอ้ยไปขูดรถ นี่เนี่ย ป้าแกไปสวายที่ถังเดิน ไปจับจีด้วยห้อยเสียมทั้งนั้นเลย เลยจับจีด้วยห้อยเสียมเลย ห้อยเสียมมันตีมันเนี่ย ไปแหลมๆจีใช่ไหมใช่ปะ ได้เลยไม่ได้เลย ตายเลยมันเงาผลว่ามันต้องมือวะ ไม่กี่
หัวใจมันมาแล้ว อ๋อหาหม้องคีบกาวไว้เอาวางใส่พื้นเหล็กนี่ไว้ติ พื้นเครื่องปั้นนี่ไหมไว้
มันมีเหล็กเดี๋ยวปะ
แจ้งซ่อมกันครับ กำลังเชื่อมนะครับตอนนี้กำลังเชื่อมครับ ประตูเวเวปิดอยู่ เดี๋ยวเราสิเดินทางไปกาฬสินธุ์กันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิทันงานบ่ายบ่ <coughs> เพราะเจ้าภาพบ่ายอยากให้เล่นช่วงบ่ายสอง แต่กาฬสินธุ์เราลงเที่ยงครับใช้เวลาแล่นรถชั่วโมงกว่าๆครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าสิทันบ่ครับตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดใกล้ๆหม้อง อันแสดงแล้วครับตอนนี้อยู่หน้าเรือนจำครับแสดงอยู่แถวๆหน้าเรือนจำครับตอนนี้ครับหน้าเรือนจำกาฬสินธุ์ครับ ซอยบ้านเจ้าภาพเข้าไปครับเป็นงานขึ้นเอา เป็นงานขึ้นบ้านใหม่เนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ ครับเดี๋ยวจักหน่อยก็สิเข้าไปบ้านงานครับ ให้ไอ้ซันเข้าไปเบิ่งสถานที่ก่อน ว่า เพราะว่ามันเป็นงานจอดเล่นครับมื้อนี้บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดต้องเดินหน้าหรือถอยหลังเข้าไปเนาะ มันจั่งบ่เสียเวลาหลายเที่ย เดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานกันครับนี่คือการถอยหลังเข้าบ้านงานครับ นี่ครับอุปสรรคหลักๆเลย เออเพิ่นแอบทางใดอยู่ดอกไอ้ซัน มันมีหม้องแอบอยู่อ้าย มันเป็นหน้าบ้านเขาเจ้าให้เพิ่นแอบเข้าไปอยู่ พอถอยมาเลยอ้าย
ลำบากดิ
ถอยแล้วขวามาเลยครับขวามาตรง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 มาเลยตรงมาเลย ตรงมาเลยครับตรงมาเลยตรงมาเลย มาเลยมาเลย
มันสิขูดรถห้องมุนมานี่ครับทางขวานี่
เข้านี่ครับ แม่นครับ ได้อยู่การเป็นใบอ่อนๆหนึ่ง ถอยมาเลยถอยมาเลย นะครับก็ถอยเข้ามาเรื่อยครับจนสิไปฮอดบ้านเจ้าภาพ ถอยเข้ามาแล้ว ถอยเข้ามาเรื่อย ถอยแล้วก็ถอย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  ไปงานขึ้นบ้านใหม่ อยู่ในบ้านหมู่บ้านหมู่บ้านจัดสรร ถอยเข้ามาเรื่อยๆครับถอยเข้ามาเรื่อยๆหมาก็เห่าพอหมา เดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานกันครับว่าจอดเล่นผมสิเปิดค้างอีกบัดนี้ บ๊ายบายเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตัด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 อีกแล้ว
กูบอกยังไงนี่
ปอน้อยปอน้อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรถมา
ใช่ เที่ยวไหม
นี่ครับรถมันจังบ่ไล่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเพื่องานเพื่อไปฮอดบ้านงาน จังคากันหมดบัดนี้จังบ่ลง
นิดนึงอ่ะ
ถอยไปอีกคำหนึ่งนะ ถอยอีกจักศอกหนึ่งจักแขนหนึ่งแหละ อีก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  พอ
เมื่อกี้ต้องมาขับมาเด้อไปบอกก็ได้มันจังสิควบคุมงานได้
ครับหลังจากที่ตัดกกไม้เข้ามาคักครับ ฮอดบ้านงานแล้วครับ บ้านงานอยู่หลังในครับ เปิดทางลง
ท่านมาคือซอยเนี่ย
เฮ้ยแตกสีโปแตก
เนี่ย มันเบียดกันหรอแต่อยู่ไว้
อ่า
เปิดมาเลย
เอากาวฮ้อนติด
เออเดี๋ยวจะขึ้นไปเอากาวฮันติด
ไอ้ซันไอ้ออกก็สิไปติดตรงนี้ไอ้ซันเอาตีนเชียร์ออกซ้ำเลย ยังไม่ติดอยู่
นะพอตโท เรียกว่า
ต่อไปไว้เด้อมัน สุมันนั้นผมว่า มันเสียงมันนั่นหนาสักลงสิแท้ ต้องไปบักไหล
ก็ไม่ดอก ต้องรอมันอยู่ ว่า ไม่ได้ปะ
เสียงแดไม่อยู่ได้หรอเสียงเราอยู่ตัวนั้น
เออคันเดินหนาโยกเขาไม่ได้พูดได้กันต้องคนพอดีต่อกัน ก็ดีดี ตู้เบสด้วยนี่รอดทั้งขยะตู้เบสนี่ที่ไกล เออ เขาก็เดินไป อ้าวผมกัน
เราพอดีลงมาแล้วครับ หลังจากที่ห้องกินข้าวแล้วครับนักดนตรีก็มาฮอดแล้ว ตั้งของแล้วครับตอนนี้ก็รอพระเทศน์ทำบุญ อยู่ครับ หลังในอะครับ แห่กับพร้อมแล้วพอถึง3 โมงเช้าไปจบที่เที่ยงครับหลังจากเที่ยงเราสิเดินทางไปต่อครับ
เนี่ย ความคิดยัง ยาวอ่ะ ยังเก็บเลย
ถึงรถถึงรถต้องถึงรถ ขอชิวเถอะ บ่ได้เอาขึ้นอย่างนี้บ่ได้มันควันเขาไปหาเขา พอละ พอก่อน
ดึงออกมาก่อน ด้วย ดึงออกมา
ทำการเช็คซาวด์ครับต่อไปครับ งั้นใส่หลังนี่เลย เพิ่นบอกว่าจะต้องให้มั่งเต้นซอยกัน เดี๋ยวมาทำการ sound check ครับอาจสิเปิดดังไว้ครับมื้อนี้ครับเป็นชุมชนครับ โอเคนะครับเนาะ เดี๋ยวมา sound check ครับ ทำการ sound check นะครับ ระบบเสียงนะครับ รถแห่ทีมออดิโอหน่วยที่1ครับมื้อนี้ครับอยู่ที่ทำการแสดงอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยู่ตรงข้ามเรือนจำครับ One two three ยังไม่เล่นอีก
ขออนุญาตทดสอบเสียงสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ อยู่ในสายตา เธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าอายมีภัยแกล้งโง่เยอะใจบ่ให้อายลา เหตุดีน้ำสวยอ่างส่วนน้ำสวยอ่างยังมีน้ำตา อย่าหาท แบบนี้เด้อจ้าแพงปานเคยตายังนอกใจ มืออายสิไป กับอ้อเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข้าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาดลากลายเป็นโต เฮา มือเจ้าไปดีแม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกกันเฟ่ความหักสองเฮายินดีน้ำอายกับเขา เลือดเอา เอาเสา ลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบตรงๆแม่น้องที่กุมหัวใจ สำใด เมื่ออายสิไป กับอ้อเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข้าวค่าดองของสูงเสียดฟ้า คนที่นาดลากลายเป็นโต เฮา มือเจ้าไปดีแม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆยังออกกันเฟ่ความหักสองเฮายินดีนำอายกับเขา เปิดเอา เอาเสาลงลุ่ม พวกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเนอให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบตรงๆแม่น้องสิกุมหัวใจ สำใด ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบตรงๆแม่น้องสิกุมหัวใจ สำได้
ตอนนี้ก็ sound check เรียบร้อย ทำการแสดงครับ เราจะไปต่องานบ่ายอยู่ที่ บรบือนะครับ